การที่ได้มาสวดมนต์ทำสมาธิ ก็คือ เราได้มีช่วงเวลาที่จะ ได้ มา อยู่กับตัวเอง เราอยู่กับตัวเองน้อยมาก ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับสิ่งอื่น อยู่กับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เราก็จะฟุ้งอยู่กับตัณหาความอยาก อยากในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ถ้าพอใจ ก็อยากจะได้อยากจะมี แต่ถ้าไม่พอใจก็ ปฏิเสธไม่อยากให้มันเกิดขึ้น มันก็จะฟุ้งอยู่อย่างนี้ ฉะนั้น การมาทำสมาธิเนี่ย ก็คือ เราดึงจิตกลับมาอยู่ที่ตัวเรามาอยู่ที่ลมหายใจ มา สังเกต ดู สัจธรรมที่ตัวเรา มันมีสัจจะความจริงที่ปรากฏขึ้นอยู่ มีความทุกข์ที่เกิดขึ้นอยู่ มีความแปรปรวน ที่เกิดขึ้นอยู่ ในร่างกาย ในจิตใจของเรา ในความคิดของเราเนี่ยมันก็มีความเกิดดับ มันคิดหลายเรื่องมาก มันสลับมันคิด มันเกิดดับเร็วมาก ความคิดเนี่ย มันปรุงแต่ง บางทีความคิดเนี่ยมันก็ปรุงแต่งอยู่ลึกๆบางทีสติมันตามไม่ทัน บางทีสติมันตามไม่ทัน บางคนมีความเครียด รู้สึกว่าร่างกายมันเร่าร้อน ร่างกายมันไม่ค่อยปกติ เนี่ยปัจจัยเนี่ยบางทีมันเกิดจากความคิด การปรุงแต่งความคิดอยู่ลึกๆมันละเอียด สติมันตามไม่ทัน มันรู้ไม่ทันเพราะสติมันยังไม่ละเอียด มันก็ทำให้กายของเราเกิด ความเร่าร้อนความกระสับกระส่าย เกิดอาการต่างๆเนี่ยจิตเนี่ยบางทีมันมันปรุงร่างกาย มันปรุงร่างกายให้ร่างกายของเรานั้นเนี่ยผิดปกติได้ แต่บางคนมันเครียดมาก จิตเป็นอกุศลวิตกมาก ฟุ้งซ่านมาก คิดไม่ตก ก็เป็นโรคกระเพาะ ปวดหัว เป็นไมเกรน เป็นโรคต่างๆ ก็เพราะมันมาจากจิต จิตมันปรุงรูป บางคนจิต มันขุ่นมัว มันเศร้าหมอง มันก็ทำให้หน้าตาผิดแปลกไปได้ บางคนดูแก่ไวมาก บางคน หน้ามุ่ยคิ้วขมวด ริ้วรอยขึ้นไว หน้าเศร้าหมอง มันมาจากจิต มันมาจากจิต จิตมันปรุงแต่ง แต่ถ้าจิตเราเบิกบานผ่องใส จิตเรา มีตัวกุศล ตัวบุญ มันก็ทำให้ หน้าตาเราก็คอยผ่องใส ยิ้มแย้มเบิกบาน มีใบหน้าที่อิ่มบุญ มีใบหน้าที่อิ่มบุญ ใบหน้าเบิกบุญ ใบ ใบหน้าเป็นใบหน้าที่เป็นมิตร ต่างกับคนที่ จิตใจ มีแต่ อกุศลธรรม จิตใจมีแต่ความ อิจฉาริษยา ความโกรธ ความขุ่นเคือง ใบหน้าบางทีก็ไม่บอกบุญ เห็นหน้าแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะคุยด้วย หน้าตาไม่มีราศี ไม่มีความยิ้มแย้มแจ่มใส เนี่ยจิตเนี่ย บางทีมันก็ปรุงแต่งสภาพร่างกายของเรา แต่บางคนดูแล้วมีออร่าจัง ดู ดูแล้วเป็นคนที่น่าเข้าใกล้ ดูแล้วเป็นมิตร เพราะว่ามัน มาจากพื้นฐานของจิต มาจากจิตทั้งนั้น ฉะนั้นถ้าจิตเราดีเนี่ย ที่เขาบอกมันเป็นพลังดึงดูด จิตดีเนี่ย มันก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา เนี่ย ก็เพราะอย่างเงี้ย จิตมันปรุง แต่งร่างกายของเราให้เกิดเป็นรูปธรรม ให้คนเขาสัมผัสได้ จิตเนี่ยมีพลังมหาศาล บางทีเรารู้สึกอย่างไร เราคิดอย่างไรเนี่ย อย่าคิดว่า ไม่มีใครรู้ ถึงจะไม่พูดก็เถอะ จิตมีอารมณ์แบบไหนเนี่ย มันออกทางแววตา ออกทางสีหน้า ออกทางอาการ ต่างๆ ในร่างกายบุคลิกต่างๆ แล้วคนอื่นก็สัมผัสได้ ต่อให้ไม่พูดต่อให้เก็บแนบเนียนแค่ไหน คนอื่นก็สัมผัสได้คนอื่นเขาก็มีเซนส์ มันก็สัมผัสได้ แต่จิตมันมีพลังมาก นะบางทีถ้าเกิดเรา เคยสังเกตไหมว่าบางทีเรารู้สึกไม่ชอบใคร แต่เราก็ไม่ได้พูดว่าเราไม่ชอบ เราก็ทำเฉยๆปกติหรือว่า ไม่ได้ไปแสดงอาการอะไร บางทีเราคิดว่าเราไม่ได้แสดงอาการแต่นั่นน่ะคือแสดงอาการ เพราะว่า ความขุ่นเคืองอยู่ในใจเนี่ย ความโกรธอยู่ในใจความไม่พอใจไม่ชอบอะไรต่างๆมันเก็บไม่อยู่มันจะเผยออกมาทำให้ ทำให้คนอื่นรับรู้ได้ทำให้คนที่ เอ่อเราไม่ชอบเขาก็รู้ได้เหมือนกับมีคนที่ไม่ชอบเรา แต่เขาไม่บอกว่าเขาไม่ชอบเราแต่ว่าเราก็รู้ได้สังเกตได้ มันมีบางอย่างในใจที่บอกว่าคนนี้ไม่ชอบเรา หรือคนนี้ชอบเราเป็นมิตรกับเรา พอเรารู้ว่าเขาไม่ชอบเรา เราก็เริ่มรู้สึกไม่ชอบเขาเหมือนกัน แต่ถ้าเกิด เรารู้ว่าคนนี้เขาชอบเรา เราก็เกิดชอบเขาเหมือนกันเนี่ยมันก็จะดึงดูด เนี่ยมันเป็นธรรมชาติของจิตคน ธรรมชาติโดยทั่วไป พอเรารู้ว่าคนนี้เกลียดเราเราก็จะมีความรู้สึกเกลียดตอบ เรารู้ว่าคนนี้รักเรา เราก็จะมีความรู้สึกรักตอบเนี่ยมันดึงดูด แล้วมันก็จะพาให้เกิดวจีกรรม กายกรรม ที่ไม่ดีต่อกัน มันก็เป็นผลพวง ของจิตนั่นแหละพื้นฐานของจิตมันแสดงออกมาอย่างนั้น มันก็ฉายออกมาเป็น วจีกรรมกายกรรม จิตเอาเป็นอย่างไรก็ดึงดูดสิ่งนั้น ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้มีสติในการคุ้มครอง รักษาจิต พยายามไม่ให้จิต เป็นตกอยู่ในอกุศล ตกอยู่ในกิเลส หรือว่า มีกิเลส มีโลภะโทสะโมหะ ก็ให้ รู้เท่าทันให้ไว แล้วก็ตัดอารมณ์ให้เร็ว อย่าเพลิดเพลิน อยู่กับอารมณ์นั้นนาน อย่าเพลิดเพลินอยู่กับความไม่พอใจนาน บางทีจิตมันไม่พอใจมันโกรธมันขุ่นเคืองเนี่ย ต้องรีบวางให้ไว อย่าเก็บ อย่าสะสม ต้องเคลียร์ออก เหมือนกับ กินข้าวเสร็จเราก็ต้องล้างจาน เหมือนกับห้องเราก็ต้องกวาดทุกวัน เอาฝุ่นออก เอาสิ่งสกปรกออก จิตใจก็เหมือนกันต้องเคลียร์ ต้องมีความอดทน มีความพยายามเคลียร์ออก อย่าเก็บสิ่งที่ไม่ดีไว้ในจิตใจ พอกพูน พวกนี้มันสั่งสม พอมันพอกพูนมากๆเข้าเนี่ย มันมีกำลัง พอมันมีกำลังเนี่ย ต่อไปมันก็จะระงับยาก มันก็จะข่มยากแล้ว มันมีกำลังมากกว่า มันก็จะหลุดออกมาเป็นวจีกรรม เป็นกายกรรม กลายเป็นนิสัยของเรา กลายเป็นคนขี้โกรธ กลายเป็นคนเจ้าอารมณ์ กลายเป็นคนฟุ้งซ่านอย่างเงี้ย เพราะจิตมันสั่งสมพวกกำลังกิเลสไว้เยอะ แล้วสังเกตดูว่าพวกขี้โกรธ พวกอารมณ์ร้าย พวกจิตฟุ้งซ่านชีวิตไม่มีความสุข แม้จะอยู่ในป่าในเขาอยู่ตัวคนเดียวก็ไม่มีความสุข เพราะพื้นฐานของใจมัน มันมีแต่อกุศลมีบาปอยู่ เราไม่ยอมเคลียร์ไม่ยอมชำระ อยู่ที่ไหนมันก็ไม่มีความสุข โดยพื้นใจ แต่ถ้าเกิดเราเคลียร์สิ่งที่ไม่ดีออกจากจิตใจ เรารู้ทัน แล้วเราก็พยายามตัดไม่ให้จิตนั้นเนี่ยมันมันเพลินอยู่กับอารมณ์ที่ไม่ดีต่างๆ พอทำบ่อยๆ ทำนานๆเข้า สติก็มีกำลัง ปัญญาก็มีกำลัง พอเวลาเกิดอารมณ์ที่ไม่ดีขึ้นมาก็รู้ทันแล้วก็สามารถปล่อยวางได้อย่างเร็ว จิตมันก็มีความสงบ มีความตั้งมั่นในกุศลธรรม พวกกิเลสมารอะไรต่างๆก็มาทำอันตรายไม่ได้ แล้วสติเนี่ยจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ในยามวิกฤต หรือ หรือยามฉุกเฉิน ยามมีปัญหาในชีวิต หรือว่าต้องเผชิญกับอารมณ์การกระทบกระทั่งที่รุนแรง เนี่ยสติก็จะมาคุ้มครองตัวเราไม่ให้เรานั้นเผลอ เผลอปลดปล่อยอารมณ์ที่รุนแรงจนถึงขั้นไปทำบาป ไปถึงขั้นฆ่าคนหรือว่าด่าทอเขาอย่างรุนแรง มันก็จะมาคุ้มครองตรงนี้ว่าไม่ให้กิเลสเนี่ยมันมาแสดงอำนาจ ไม่ให้กิเลสเนี่ยมันพาเราไปสู่ในที่ตกต่ำได้ แต่ถ้าไม่ฝึกสติเลยเนี่ย ไม่มีการกลับมารู้ตัวเอง รู้กายรู้ใจตัวเองเลยเนี่ย แน่นอนว่า พอเวลาเกิดเหตุการณ์จริงๆมีการกระทบกระทั่งต้องเผชิญกับ อารมณ์ที่ ผัสสะที่รุนแรงเนี่ย รับรองว่าเอาไม่อยู่แพ้แน่นอน ต้องระเบิดอารมณ์ออกมาแน่นอน แล้วชีวิตก็จะมีแต่ความ ความพังพินาศ ความหายนะ เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้น การทำสมาธิเนี่ยก็เป็นการมา เรียกว่าเป็นการมาสั่งสมพลังจิต ที่จำไม่ผิดเนี่ยเหมือนเคยได้ยินหลวงพ่อวิริยัง นะท่านก็ ที่ท่านทำให้ทำสมาธิเนี่ยก็เพื่อให้สั่งสมพลังจิต ให้จิต มันก่อเกิด พลังของกุศลธรรมพลังของความตั้งมั่น พลังของสติพลังของการรวมตัวกันเป็นหนึ่ง จิตเนี่ยพอมันรวมตัว อยู่กับลมหายใจหรือว่าอยู่กับคำบริกรรมเนี่ย มันมีพลัง มันสามารถตัดอารมณ์ทุกอย่างได้หมดเลย ไม่ว่าอารมณ์ไหนก็เข้าแทรกไม่ได้ กิเลสก็เข้าแทรกไม่ได้เข้าแทรกมาก็โดนสมาธิข่มตัดโดนสติรู้ทันตัดออก ก็จะเป็นตัวเครื่องคุ้มครองจิต คอยรักษาตัวเราให้อยู่รอดปลอดภัย แล้วก็สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ สามารถเอาตัวรอดได้ ไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ทั้งปวง ที่มาล่อลวง ทำให้ชีวิตต้องมีปัญหา อันนี้คือการแก้ปัญหาอย่างถูกจุด ไอ้ที่แก้ปัญหากันทุกวันนี้ เนี่ยแค้นเขาเนี่ยต้องไปยิงไปฆ่าเขา ต้องไปทำร้ายไปเบียดเบียนกันสุดท้ายเขาก็ ทำกันไปทำกันมา ไอ้คนที่เขาถูกฆ่า คนถูกฆ่าเขาก็มีพ่อแม่มีญาติพี่น้องมีเพื่อน มีบริวารมีคนที่เขารัก พอไปฆ่าเขาพวกพ่อแม่เพื่อนพ้องพี่น้องเขาเขาก็โกรธเขาก็แค้น แค้นแล้วเขาก็มาทำร้ายมาเอาคืนฆ่ากันไปฆ่ากันมาอย่างไม่รู้จบ แก้ปัญหาด้วยกิเลสก็เลยทำให้ยิ่งเกิดปัญหาเพราะกิเลสมันเป็น เหตุแห่งทุกข์มันเป็นสมุทัย ทุกวันนี้ ที่มันหลงมันพลาดไปทำอย่างนั้นเนี่ยก็เพราะว่าไม่ฝึกสติ ไม่เคยกลับมาดูจิตดูใจตัวเอง มีแต่เพ่งภายนอก เพ่งว่าคนนั้นมันชั่วมันทำไม่ดีมัน อย่างนู้นอย่างนี้กับเราพยายามที่จะเอาชนะคนข้างนอก แต่มันชนะได้จริงไหมถ้าเกิดกลับมาพิจารพิจารณาดีๆที่พระพุทธเจ้าบอกว่าลองกลับมาโยนิโสมนสิการคือพิจารณาอย่างแยบคายว่ามันชนะได้จริงไหม ไปทำร้ายเขาไปฆ่าเขาสุดท้าย แล้วฆ่าเขาได้มันชนะได้จริงไหม ก็ต้องลองกลับมา กลับมาพิจารณาดีๆมันชนะไม่ได้จริง เนี่ยผลของการที่ไม่ฝึกสติ ก็เลยไม่มีอะไรที่จะคุ้มครองตัวเรา ก็พึ่งพาตัวเองไม่ได้ บางคนเนี่ยมีพร้อมทุกอย่างทรัพย์ภายนอก เงินทองชื่อเสียง บริวารลาภยศ แต่สุดท้ายชีวิตพังพินาศเพราะอารมณ์โทสะ โลภะโมหะ ต้องไปกระทำชั่ว ต้องไปติดคุกต้องไปโดนเขาเอาคืน เสียชื่อเสียง ทำลายตัวเองทำลายคนที่ตัวเองรักทำลายครอบครัว หมดทุกอย่างไม่คุ้มค่า ไม่คุ้มค่าความรู้ท่วมหัวบางทีก็เอาตัวไม่รอด เอาตัวไม่รอดในทางพุทธศาสนาคือมันชนะตัวเองไม่ได้นะ มันแพ้ตัวเองแพ้แล้วแพ้อีก เพราะว่าไม่เคยฝึก หรือว่าฝึกแต่ไม่มีความอดทน ไม่มีความพยายาม ฉะนั้นเรื่องของการปฏิบัติธรรมเนี่ยจะทำให้พ้นจากความทุกข์เหล่านี้ได้เนี่ย มันต้องอดทนพยายามสม่ำเสมอต่อเนื่อง ถึงจะประสบความสำเร็จ